น้องแนนมาแล้วน้องแนนมาแล้วน้องแนนโมเดิร์น
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้ทำไมสวยกว่าเมื่อวาน
ค่ะ แล้วถ้าไหลลงแต้มหนึ่งแต้มก็คือ41
จ้ะ
41ถ้ามันจะมาตัวเดิมก็คือมันมาบ่อย ตัวขยันออกมันมี32 32กับ21 21ให้แนนจับคู่บนคู่ล่างอ่ะมันจะมีเด่น16 16คู่กับ17อันนี้เลขคู่ค่ะแทงคู่เขาเรียกว่าฟันธงคู่
16 17
แทงคู่ 16 17
อืม
จ้ะ ถ้าเลขมันสวยมันเบิ้ลท้ายตัวศูนย์อาจมันจะมาตัวเบิ้ลหน้าก็คือ116นี่ตัวอันตรายมันเคยออก116หลังที่มันออก700แล้วมันจะมา116
116 อืม อืม
เลขนี้ซื้อได้16กับ17
อันนี้คือสองตัวน้องแนนจะมีอยู่
คือเน้นเลขเจาะคู่ให้ถ้ามาก็มาบนล่างแต่ถ้าว่าเลขวาเลนไทน์อ่ะมันก็น่ากลัว41 41 32อันนี้เป็นแนวทางนะคะที่แน่ๆเจาะให้คือตัวนี้อย่างนี้นะให้ดูเอาค่ะคัดเอา
เจาะคู่ แต่ อ่า อ่า จ้ะ
ก็คือข้างบนมันมีเด่นแค่16เลย
เด่น16กับ
16
เด่น16นี่16นี่เด่นสุดแล้ว
เด่นสุดแล้ว
แต่ตัวรองลงมาคือ17
ค่ะก็คือตัวข้างบนมันจะมี06
อ่า
06 09มันตัวเดียวกัน6กับ9มันตัวเดียวกันตัวนี้จะคัดให้
จ้ะ อืม
ตัวนี้มันมีคู่กับ0 9 16เนี่ยมันมีแค่3หาง
อ่า
เนี่ย
อ่า
ให้เบิ่งเอาเด้อว่ามักตัวใดอันนี้เน้นเจาะเลขคู่ให้เป็นปกติมันมา5
ลุง
5 1แล้วมันมา16ทันที
อืม
ถ้ามันหลบ16มันก็เป็น06มันก็แค่เนี่ยแค่นี้เอง
อืม แค่นี้
แต่เพราะมันเป็นเลข6แต้มไงคะงวดที่แล้วมัน5
อืม
5กับ1เป็น6แต้มถ้า6 แต้มมันก็มี0
อืม
0 6ถ้าอะไรขึ้นแต้มก็คือเป็น
อืม อืม
16นะเลขสวยอยู่
เลขสวยอยู่แต่ตอนนี้ถ้าว่าถามน้องแนนแบบนี้นี่เลยน้องแนนน่าจะชอบ16กับ06
ให้เจาะว่าน้องแนนว่ามันเลขคู่อ่ะน้องแนนชอบ16กับ10 16 กับ 17แต่ว่าเลขตัวเดิมเนี่ยมันจะทิ้งไม่ได้อยู่แล้ว 32กับ21เนี่ยมันก็ซื้อ
อ๋อ 16 17 อ่า 32กับ 21
ให้เลือกเอาว่ามักตัวใด
อืมแต่
อ่ะหมุนทางนี้หน่อยน้องแนน
มาให้คัดเบิ่งเลือกเบิ่งเอา
คัดเบอร์
จ้ะ มันมีแค่ 706 709กับ
โค้งสุดท้าย
อืม
116ว่าเลขมันมานี่เมีย700เนี่ยให้เบิ่งใส่กันเด้อเอาหนูปิดตัวนี้ก็ได้ตัวคำนวณ เนี่ยเอาปิด
อืม
ให้เทียบเบิ่งกันเลยว่า จัง116มันก็เป็นไปได้ว่ามันเบิ่นท้ายอาจจะเป็นเบิ่นหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันหวยมันเคยเขาล็อก116กับ17
จ้ะ จ้ะ อืม
เทียบกับอักถือเนาะ
อ่า
บอกตรงๆ
เบิ่งผู้ใดได้จดได้ลอกวะนี่
นี่
ไม่ได้ลอกเลย
เอาตามหันเลยตามนั้นเลย
ตามหัน
ครับ
ตามนี้ชัดเจนแล้ว
ได้เขียนบ่
ต้อง
ค่ะ
ค่ะชัดเจนแล้วเนาะ
ต้นฉบับครับ 906 709 116สองตัวกับ09 06 16 แค่นั้นแหละ
อันนี้ก็ต้องไปขูดต้นไม้นะจ๊ะตาลิตนต้นไม้
บน เนี่ย
ก็
ก็ต้องมาคุยต้นไม้
ให้อัดตามน้องแนนเลยเนาะแม่นแล้วบ่
ค่ะ แม่ค่ะ
ก็ต้องไปขูดต้นไม้เนาะ
จ้า
ล่าง
เอาตามนี้เลย
เขาก็เขาเลย
1741
เขาเลย
3221 ทำมาที่
จ้า งวดนี้บ่ต้องไปหาขูดต้นไม้นะคะตามน้องแนนฟันธงเป๊ะเลยค่ะเลขน้องแนนเลยค่ะ นี่นะค่ะ32ไม่ต้องขูดต้นไม้นะคะวันนี้ฟันธงค่ะ งวดนี้บ่ต้องไปหาขูดต้นไม้นะคะผู้ใดมากับตามน้องแนนเลยว่าน้องแนนมัก32ค่ะ งวดนี้บ่ต้องไปหาขูดต้นไม้นะคะผู้ใดมากับตามน้องแนนเลยว่าน้องแนนมัก32ค่ะ ไปหาขูดต้นไม้นะคะผู้ใดมากับตามน้องแนนเลยว่าน้องแนนมัก32ค่ะ